สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีค่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน ซึ่งโอ้โหมีไลน์มาหลังบ้านผมเต็มหมดเลย แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เต็มหมดเลย บอกให้เปลี่ยนทนายเปลี่ยนทีมงานทนายให้ลุงป้าเปลี่ยนทนาย อันนี้ผม <coughs> ต้องชี้แจง FC ทุกคนเนาะ ให้ได้รับทราบโดยพร้อมกันว่าในการเปลี่ยนทนายเนี่ย อันเนี้ยนะครับมันเป็นดุลพินิจของ ทีมลุงทีมป้าเขา นะครับ แต่ส่วนตัวผมเองแล้วนะครับอยากให้เปลี่ยนไหมผมก็อยากให้เปลี่ยนนะ จริงๆแล้วนะครับนะ ส่วนตัวผมนะ ผมก็อยากให้เปลี่ยนนะแต่ทีนี้ เราในฐานะ FC เราในฐานะประชาชน เราไม่สามารถที่จะไป เสนออะไรได้มากมาย อันนี้มันเป็นเพียงความคิดเห็นของพวกเรา ใครอยากให้เปลี่ยนก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ แต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของ ข่าวสองคน นะครับ เรื่องการเปลี่ยนทนายนั้นเราไม่มีสิทธิ์ครับ ผมก็ไม่มีสิทธิ์นะครับนะผมก็ไม่มีสิทธิ์ นะครับ ผมก็ไม่มีสิทธิ์พูดอะไร นะครับทุกท่าน ทีนี้มันขึ้นอยู่ที่เขาแหละว่ายังไง ซึ่งมันมีคอมเมนต์เข้ามาผมเยอะมาก ให้เปลี่ยนทนายเปลี่ยนทนายเปลี่ยนทนาย แต่ผมมองแล้วเปลี่ยนยากครับเพราะว่าแต่ถ้าเรามองในแง่ดีนะเขาก็ทำให้ป้ารอดนะ เขาทำให้ป้าแปลงผัก ให้ป้าให้แม่ให้ป้าแตนรอดนะ เรามองในมุมนี้สิ ถูกป่ะ เราลองมองในมุมนี้สิเขาก็ทำให้ป้าแตนรอดนะ เขาก็นั้นอยู่นะ แต่ว่า ส่วนของลุงเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่รอด นะ ผมก็เห็น ใหม่ชาละวันโพสต์อยู่นะ เห็นใหม่ชาละวันโพสต์อยู่นะ จี นะเห็นใหม่ชาละวันโพสต์อยู่นะ เปลี่ยนทนายเหอะ อะไรประมาณนี้เปลี่ยนทนายเหอะ คือเหมือนว่าให้เปลี่ยนทนายเหอะอะไรเงี้ย ซึ่งเห็นใหม่ชาละวัน ทนายจำเลยห่วยจริง800,000เลยนะ ค่าเขียนเนี่ยสิครับใหม่ชาละวันโพสต์ นั่นสิ ไม่ชาละวันโพสต์สิครับนะ ไม่รู้ไปโพสที่ไหนนะอีบานไปเอามาเนี่ย ใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆเรื่องการเปลี่ยนทนายนั้น เราต้องให้ดุลพินิจของ ลุงกับป้าเขาคิดเอง เพราะว่ามันเป็นชีวิตของเขา เปลี่ยนทนายก็ต้องใช้ตังค์มาอีกแหละ จริงป่ะ จริงไหมครับพูดถูกไหม เปลี่ยนทนายต้องใช้ตังค์อีกเพราะฉะนั้น ไปซื้อของเขาเยอะๆสิ ครีมเคิร์มอะไปซื้อเยอะ กระดูกกันแดด อะไรเงี้ย มันเปลี่ยนไม่ได้หรอกมันเปลี่ยนไม่ได้ทีมันร่วมมามันมากันขนาดนี้แล้วผมมองแล้วว่าเปลี่ยนไม่ได้หรอก นะมันร่วมกันมาขนาดนี้แล้วอะ จะให้ไปเปลี่ยนมันก็อะไรๆ UFC เชื่อผมดิ นะครับผมมองแล้วมันเปลี่ยนยากครับพี่น้อง เพราะว่ามันสู้มากันขนาดนี้แล้วอะคือมันจะไปเปลี่ยนมันก็ลำบากอะ ใช่ไหมครับแล้วมันก็ ถ้าไม่เปลี่ยนมันเหมือนการไม่ให้เกียรติทนายด้วย FC ต้องเข้าใจไว้นะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ เราต้องให้เกียรติทนายด้วย ถ้าเราไปเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะทุกคนใจเย็นมีสติมีสติ เราสู้เรากำลังสู้อะไรอยู่ไม่ใช่ว่าเราไม่พอใจแล้วให้เปลี่ยนทนายเปลี่ยนทนายมันไม่ใช่เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนได้ครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ต้องให้เวลาทนายเขาทำเต็มที่แล้วเขาเก่งเขานะ แต่ว่า บางคนอาจจะมองว่า ก็แล้วแต่ แต่ในมุมมองผมเนาะในมุมมองผมอะนะครับ ในมุมมองผมอะ ผมมองว่า มันก็50/50อะ บางคนก็ไม่ชอบทนาย นะครับบางคนบอกว่าทนายแก่แล้ว อะไรเงี้ย หลายอย่าง แต่นี้ทีครับเราก็ต้อง พูดง่ายๆคือเราก็ต้อง ให้เกียรติทนายเขาบ้างนะ ใครจะชอบไม่ชอบแล้วแต่ ผมเข้าใจความรู้สึกของ FC ทุกคนน่ะว่าผิดหวังกับทนายผมเข้าใจนะ อะไรเงี้ยผมเข้าใจ FC นะแต่ว่า เรื่องการเปลี่ยนทนายเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เดี๋ยวพูดไปก็เป็นประเด็นอีก อันนี้ ผมเห็นใหม่ชลวันโพสนะผมไม่ได้บอกให้เปลี่ยนนะอย่าเข้าใจผิดล่ะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัว ไม่เกี่ยวใคร นะครับ ไม่เกี่ยวใคร เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ไม่เกี่ยวใคร บอกให้เปลี่ยนทนาย FC ใจเย็นกันนะ FC ใจเย็นกันมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกมันร่วมอะไรกันมาแล้ว เอานะ เราอาจจะไปมีชัยในอุทธรณ์ในฎีกาก็ได้ นะ จริงๆนะเราอาจจะไป มีชัย ในฎีกาก็ได้ ทุกคนอย่าเพิ่งด่วนสรุป อย่าเพิ่งใจร้อนกัน นะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปอย่าเพิ่งใจร้อนกัน ให้เวลาหน่อย นะครับ ทนายเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการทำงาน เราต้องให้เกียรติทนายเขาหน่อยนึง เนาะทุกท่าน ส่วนเรื่องเปลี่ยนนั้น ส่วนเรื่องเปลี่ยนทนายหรือเปลี่ยนทนายนั้นนะครับ จากใจผมเองอะ ก็อยากจะให้เปลี่ยนนะ จริงๆแล้วนะ เพราะว่า หลายคนก็เรียกร้องมาเยอะ ตอนนี้ทนายทัวร์ลงหนักมากเลยนะผมเข้าใจแกนะ ผมเข้าใจทนายนะตอนนี้ทนายถูกทัวร์ลงเยอะมาก นะครับทนายถูกทัวร์ลงเยอะจริงๆนะ ว่าทำไมแพ้สองศาลแล้วอย่างงู้นงี้ มันก็เป็นเรื่องธรรมดามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันธรรมดาครับ อะไรประมาณเนี้ย แพ้สองศาลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ พูดยากสิเนาะตรงนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันเป็นเรื่องที่พูดยากมากๆมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน นะท่าน ก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ครับ ค่อยๆแก้ไป ปัญหายากมีทางออกเสมอ เนาะ ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหา ให้กำลังใจลุงป้าเยอะ นะครับ